ขายบ้านเดี่ยวพื้นที่เยอะนะครับ ด้านหลังติดน้ำ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการบ้านและที่ดินโดยผมกันตพัฒน์จากบริษัท Kan Smart Home นะครับ วันนี้ต้องการพาคุณผู้ชมมาดูบ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะครับ พื้นที่ 1 ไร่ 97 ตารางวา ด้านหลังติดน้ำข้างเคียงนั้นเป็นบ้านพักตากอากาศหลายหลังเลยนะครับ ข้อดีของบ้านหลังนี้คือเนื้อที่เยอะทำเลดี ใกล้เมืองตั้งอยู่ในเขตตำบลท่าวังตาล อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ตัวรูปที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าภายในนั้นมีต้นไม้เต็มพื้นที่ และก็ที่สำคัญด้านหลังติดน้ำนะครับ น้ำด้านหลังนี้นะครับเป็นน้ำบ่อน้ำสาธารณะนะครับ ซึ่งมีน้ำตลอดปีบวกกับพื้นผิวของน้ำนั้นมีแหนเต็มเลยนะฮะ ก็พอที่จะพายเรือได้นะครับ แต่ลงเล่นน้ำไม่ได้นะครับ ภายในถนนกว้างขวางนะครับ ตัวที่นั้นติดกับถนน2ด้านนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวพร้อมปรับปรุงนะครับ ต้องปรับปรุงทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สวนหรือในส่วนของตัวบ้าน เน้นว่าทำสีใหม่ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของโครงสร้างหลักนั้นยังดีอยู่นะครับ ผมเข้าไปดูมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ต้องการบ้านที่มีเนื้อที่เยอะๆ หรือมีต้นไม้เยอะๆ หลังนี้เหมาะเลยนะครับ ในช่วงที่เราไปนะฮะ เป็นช่วงฤดูร้อน ไม่มีใครมารดน้ำต้นไม้นะครับ สภาพที่เห็นก็คือจะแห้งแล้งบ้างนะครับ ถ้าเรารดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะฮะ ต้นไม้พวกนี้ก็จะเขียวขจีรวมถึงเราปลูกหญ้าเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ในส่วนแรกนะครับ ผมจะพาวนดูรอบๆสวนกันก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยไปดูข้างในบ้านกันนะครับ ในส่วนของพื้นที่สวนต่างๆนะครับเขาจะปลูกพวกต้นไม้ต่างๆไว้เต็มพื้นที่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกไม้ผลต่างๆนะครับ มีครบเลยนะฮะ บ้านเดี่ยวนั้นมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องทำงาน ห้องรับแขกเป็นโถงใหญ่ๆนะครับ 1 ห้องทำอาหารนะครับ ครัวทุกอย่างนั้นพร้อมฮูดดูดควันนะครับ ตัวบ้านนั้นหันมาด้านหน้าถนนนะครับ ซึ่งในพื้นที่ของตัวบ้านเขาจะทำสูงกว่าถนนนะครับ คือเวลาเราอยู่ถนนด้านหน้านะครับ ในตัวพื้นที่นั้นจะค่อยๆสโลปขึ้นไปนะครับ อันนี้ถมดินไว้สูงเลยไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วมนะครับ ในส่วนของด้านหลังก็จะมีพวกไม้ป่าด้วยนะครับในระดับหนึ่ง เลยไปก็จะเป็นพื้นที่น้ำตรงนี้นะฮะเหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่ซื้อไว้ปล่อยเช่านะครับหรือซื้อไว้อยู่อาศัยได้ตรงนี้ยังสร้างบ้านหลังใหญ่ๆได้อีกสัก2หลังนะครับแล้วก็ด้านหลังเลยไปนั้นเป็นพื้นที่ของน้ำก่อนที่จะถึงน้ำนะครับมีต้นจามจุรีต้นใหญ่ๆนะครับสร้างความร่มรื่นให้กับตัวบ้านได้เลยนะฮะ แนวเขตของตัวที่ดินนะครับจะเลยมาถึงตรงนี้เลยนะครับข้างๆนั้นมีรั้วรอบขอบชิดไว้ทั้งหมดนะครับ ต้องทำสีใหม่ทั้งหมดนะคุณผู้ชมปรับปรุงใหม่ทั้งหลัง ด้วยเรื่องของราคานะครับราคาไม่สูงนะฮะขายราคาแค่ 5,900,000 บาทนะครับรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวกับตัวบ้านนั้นผมลงไว้ใต้คลิปอีกทีหนึ่งนะครับ มีพวกลำไยด้วยนะตรงเนี้ย ในพวกสวนต่างๆนะครับถ้าหากว่าเราจะเน้นแบบรดน้ำตลอดนะเราก็เดินระบบน้ำซะหน่อยนะครับ ตั้งเป็นเดี๋ยวนี้ง่ายแล้วนะครับทำเป็นระบบน้ำแบบอัตโนมัตินะฮะ เดี๋ยวเราวนมาถึงหลังบ้านในส่วนของพื้นที่หลังบ้านตรงนี้ยังมีต้นไม้ใหญ่ คุณผู้ชมลองนึกภาพดูนะครับถ้าเรา ดูแลดีๆเนาะรดน้ำเนี่ยตรงหลังนี้ถือว่าเป็นหลังที่ร่มรื่นเลยทีเดียว ส่วนที่จะต้องทำนะก็คือส่วนที่ยื่นออกมาตรงนี้เขาต่อเติมเพิ่มเข้ามานะครับด้วยความที่ในส่วนต่อเติมเขาไม่ได้ลงเสาเข็มเนาะก็จะมีทรุดบ้างนะครับแนะนำว่าตรงนี้ให้ทุบทิ้งหรือ ก่อขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าระดับมันเอียงละนะครับแต่ในส่วนของตัวบ้านทุกอย่างยังดีอยู่ นะฮะในฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกต้นไม้ใหญ่นะครับเราเข้ามานะฮะจากด้านหน้าตรงนี้จะเป็นพื้นที่โรงจอดรถนะครับซึ่งจอดได้2คัน โครงสร้างตรงนี้ยังดีนะฮะ ประตูด้านหน้าตอนนี้ล็อกเอาไว้เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูจากด้านหลังนะ งานหลังคาทุกอย่างเป็นหลังคา CPAC นะครับโครงสร้างเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กหลังใหญ่ๆเหมาะสำหรับครอบครัวที่อยู่กันประมาณ 3-4 คนนะครับหรือผู้สูงวัยก็ได้นะเพราะว่าเลยจากตรงนี้ไป จากตรงนี้นะครับเดินทางไปสนามบิน นะครับประมาณ 20 นาทีนะครับห่างจากถนน วงแหวนรอบ 3 ประมาณ 2.2 กิโลนะฮะ ใกล้ๆก็จะมีโรงเรียนมีร้านกาแฟเนาะเพราะว่าจุดนี้เนี่ยอยู่ แถวสารภีนะครับสารภี ครัวด้านหลังตรงนี้แหละมีทรุดมาบ้างนะครับแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวบ้านนะเพราะส่วนนี้เขาต่อเติมเพิ่มออกมานะครับในส่วนของด้านในพื้นที่ครัวยังใช้งานได้ปกตินะครับเป็นเคาน์เตอร์ครัวแบบทรงตัว L ยาวๆเลยนะฮะมีแยกพวกซิงค์น้ำกับตัว เตาแก๊สนะครับมีฮูดดูดควันไว้ทั้งหมดนะครับพื้นที่เตรียมอาหารนั้นมีไว้ให้เยอะเลยนะฮะ ปัจจุบันนี้เจ้าของเขาไม่ได้อยู่นะคุณผู้ชมของทั้งหมดอันนี้เดี๋ยวเขาจะย้ายออกนะฮะ ย้ายออก ที่ผมพาคุณผู้ชมมาดูตรงนี้หลังนี้คือด้วยความที่เนื้อที่เยอะแล้วราคาถูกนะครับซึ่งปกติแล้วโซนนี้บ้านไซส์นี้เนี่ยราคาเกือบ10 ล้านนะแต่หลังนี้ด้วยความที่ว่าเขาไม่ได้อยู่มานานแล้วนะครับแล้วก็อายุบ้าน20 ปีอายุบ้าน20 ปีเนี่ยถ้าเป็นบ้านสมัยก่อนรุ่นเก่าแล้วก็ การก่อสร้างเขาจะทำมาดีนะครับฉะนั้น ท่านไหนที่กำลังมองว่าอยากจะ ลงทุนนะครับปรับปรุงรีโนเวท ก็ซื้อได้นะหลังเนี้ยตรงนี้เป็นห้องรับแขกใหญ่ๆนะครับ ประตูด้านหน้านั้นเชื่อมออกไปทางหน้าบ้าน ถ้าหากว่ามีงบนะฮะก็ซื้อไว้ปรับปรุงทำสวยๆตกแต่งอีกสักหน่อยนึงนะครับทั้งพื้นที่สวนพื้นที่บ้านก็ขายต่อได้นะฮะ เลยมาตรงนี้เป็นห้องรับแขกใหญ่ๆ ตอนนี้เจ้าของไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะครับอยู่ที่ย้ายไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะครับได้พักใหญ่ๆแล้วล่ะ บ้านก็เลยปล่อยทิ้งไว้เสียดายคุณผู้ชมพื้นยังดีอยู่นะครับพวกพื้นไม้ต่างๆอันนี้แค่ขัดทำสีนะครับใช้งบไม่เยอะในส่วนของสีบ้านก็ทำสีทั้งหลังนะครับโครงสร้างดีนะครับเปลี่ยนม่านต่างๆพวกประตูหน้าต่างยังดีอยู่นะครับพวก เป็นงานกระจกนี้ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ตอนนี้เรา ใช้ช่างภาพท่านใหม่มาถ่ายนะครับก็แบบจะถ่ายช้านิดนึง ประมาณนี้นะครับโถงเราเข้ามานะครับจะเจอเป็นบันไดวนขึ้นชั้นบนในส่วนต่อไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ พื้นยังเป็นพื้นไม้เราจับเป็นไม้นะครับเป็นแบบสไตล์ รุ่นดั้งเดิมหน่อยนะฮะก็ยังมีความสวยงามอยู่นะครับ เมื่อเราขึ้นมาถึงชั้นบนนะครับข้างบนก็จะมีห้องนอนอยู่แยกกันนะครับ3ห้องด้วยกัน แล้วก็มีห้องน้ำไว้เรียบร้อย ห้องนอนห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่นะครับด้านหน้าก็จะมีระเบียงด้วย อย่างพวกนี้ของพวกนี้เอาออกหมดนะครับเปลี่ยนแอร์นะเปลี่ยนแอร์ทำสีใหม่อยู่ได้แล้ว นะครับเปลี่ยนแอร์ทำสีใหม่อยู่ได้แล้วแล้วก็เอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามานะครับคิดว่าน่าจะใช้งบไม่เยอะ นะครับ เตรียมไว้สักประมาณ 5-6 แสน อันนี้เป็นห้องนอนข้างบน ห้องนอนข้างบน2ห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะครับ เลยมาตรงนี้จริงๆแล้วจุดนี้ระเบียงนี้เป็นระเบียงใหญ่มากนะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมปรับเป็น ทำเป็นกระจกนะครับรอบๆเลยนะพื้นที่สเปซของชั้นบนตรงนี้ยังได้พื้นที่เพิ่มเข้ามาอีกนะครับ เลยมาในฝั่งนี้นี่เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ส่วนเฟอร์นิเจอร์นะครับถ้าอยากได้ชิ้นไหนก็มาคุยกันนะ พวกเฟอร์นิเจอร์ไม้บางอันก็ยังดีอยู่นะครับ โอ้ยรู้สึกว่าถ่ายช้ามาก บ่นนิดนึงนะครับ อันนี้ห้องน้ำนะห้องน้ำชั้นบนข้างบนมี2ห้องน้ำด้วยกัน นะครับ นี่ข้างหลังตรงนี้ยังได้วิวหลังบ้านเรา มีต้นลำไยตอนนี้ลำไยก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราวนออกไปด้านนอกนะครับบ้านสวยหลังใหญ่นะครับ1 ไร่ 97 ตารางวาอยู่ในเขต ตำบลท่าวังตาลอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ เข้าจากวงแหวนรอบ3มาประมาณ2 กิโลกว่านะครับเดินทางเข้าเมืองง่ายน่าอยู่นะครับเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่ 3-4 ท่านนะครับอยู่กันได้สบายๆนะครับหรือจะอยู่ 4-5 คนก็ได้นะฮะหรือถ้าจะทำเป็นปล่อยเช่าก็ได้นะครับเหมาะสำหรับเป็นบ้านวัยเกษียณ ปกติแล้วจะออกหน้าบ้านได้นะตอนนี้หน้าบ้านล็อกไว้อยู่นะครับเดี๋ยวเราเดินออกหลังบ้าน เนี่ยตรงนี้มี ประตูนะครับบานเล็กๆสำหรับส่งอาหารให้กับห้องด้านหน้าได้ด้วยนะครับ ฝั่งซ้ายตรงนี้มีห้องเก็บของอีกอันนึงลืมไปตรงนี้เราทำเป็นห้อง ซักรีดนะครับหรือจะทำเป็นห้องเก็บของ โอ้สบายเลยหลังใหญ่นะครับน่าอยู่ เตรียมเงินไว้นะครับราวๆประมาณสัก 5-7 แสนนะครับ 5-7 แสนอันนี้ถ้าทำดีๆนะ 5-7 แสนนี่ได้พวกเฟอร์นิเจอร์ด้วยเลยนะครับได้บ้านแบบสวยแหละสวยกริบเลย ซึ่งปกติแล้วตัวบ้านหลักจริงๆนะเรา renovate ทำสีนะครับก็ไม่เกินนี้หรอก นะฮะ รวมถึงพื้นที่สวนทำสีรั้วใหม่ทั้งหมด ส่วนเรื่องราคาต่างๆก็มาคุยกันได้นะครับถูกใจราคาตรงไหนยังไงก็ว่ากันนะครับวันนี้น้องกันไปแล้วนะครับทุกท่านสวัสดีครับ